ครับผู้ชมทางบ้านครับตอนนี้เราก็กลับเข้ามาสู่ช่วงของ Healthy Lifestyle กันต่อนะครับสืบเนื่องจากช่วงที่แล้วเราก็คุยไปแล้วนะครับเรื่องของ Anti Aging คืออะไรและเราจะชะลอวัยแบบไหนได้นะครับช่วงนี้เรามาต่อเลยดีกว่านะครับเพราะว่า
อ่า
ผู้ชมทางบ้าน
อืม
ใจจดใจจ่อแล้วไม่อยากแก่หรือบางคนที่แก่แล้วก็อยากจะแบบ
อืม อืม
ดูเด็กเนาะพี่หมอเนาะแบบใครบาง
ใช่
อืม
คน
ใช่
อ่ะต่อครับ
เรื่องที่ทิ้งช่วงไว้ช่วงที่แล้วนะก็คือเรื่องของการ เรื่องของความเครียด
ความเครียด
นะความเครียดจะเป็นสิ่งที่สำคัญอันหนึ่งเลยนะครับซึ่งเราจะต้องดูแลนะครับเพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ย
ไม่ได้เลยนะ จำไว้
เราบางทีเราไม่รู้ตัวไงนะความเครียดเหล่านี้เนี่ยมันก็จะส่งผลต่อตัวเรานะแล้วก็ทำให้ฮอร์โมนเราแปรปรวนแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาและส่งผลให้เกิดร่างกายเสื่อมระยะยาวแล้วก็เกิดความแก่และรวมไปถึงเรื่องของการเป็นมะเร็งด้วย
ค่ะ
อ
นะเพราะเนี่ยหลายคืนเนี่ยเราเคยได้ยินไหมว่าคนบางคนเป็นมะเร็งแล้วแต่พอสภาพจิตใจเข้มแข็งหรือเขาปรับตัวเองได้
ม อืม
แล้วก็ดูแลตัวเองได้ดี
ดีเนี่ย สิ่งเหล่านั้นเนี่ยปรากฏว่าอาการมะเร็งเขาดีขึ้น
อืม
ถามว่ามันอธิบายได้ยังไงมันอธิบายที่ว่าความเครียดที่ลดลงแล้วความคิดที่ดีขึ้นเนี่ยมันไปบูสต์ฮอร์โมนที่ดี
ค่ะ
ฮอร์โมนที่ดีทำให้ภูมิคุ้มกันเราดีภูมิคุ้มกันเราดีเราก็มีแรงในการที่จะต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมหรือความผิดปกติของร่างกายได้ดีด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็มีกุศโลบายเป็นเครื่องมือที่จะใช้ในการช่วยนะยก
ครับ
ค่ะ
ตัวอย่างเช่นการนั่งสมาธิ นะซึ่งถ้าเกิดทำได้ก็ดีบางทีเนี่ยนะ
อืม
บางคนบอกนั่งสมาธิทุกโอ้โหรู้สึกว่านั่งตัวเกร็งแล้วก็แบบอะไรก็ไม่รู้คือบางคนไม่รู้ไงว่าตรงนั้นได้
ตก อืม
อืม
อะไรนะก็มีอีกวิธีหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ที่จะเลี่ยงบาลีมันเป็นการฝึกสมาธิโดยเจ้าตัวไม่รู้นะ
อืม ครับ
ค่ะ
ซึ่งได้ผลดีมากเลยด้วย
อืมคืออะไรคะ
คือยังไงบ้างครับ
การสวดมนต์
อ๋
อ๋
การสวด
อ
อ
มนต์เนี่ยคือการสวดมนต์เนี่ยบางทีเนี่ยบทสวดมนต์เนี่ยบทสั้นๆเนี่ยไม่ช่วยนะต้องบทยาวๆแล้วบทแปลกๆประหลาดๆเนี่ย
อืม
นั่งแล้วก็เราต้องค่อยๆสะกดคำไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด
แล้วเราต้องจดจ่อมีสมาธิกับอืม
เราเนี่ยไม่เข้าใจคำพูดพวกนี้หรอกนะ
ค่ะ
แต่ว่าเราต้องมีสมาธิในการที่จะอ่านทีละคำทีละคำทีละคำพอเรามีสมาธิในการอ่านทีละคำทีละคำเนี่ยมันเกิดการโฟกัส ของจิตใจแล้วทำให้จิตเราเนี่ยไม่ฟุ้งซ่านนะ
อืม
อืม
ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องหา ข้อมูลหรือ input ที่ดีๆที่เป็นคำพูดดีๆที่เป็นแบบว่าเนื้อหาดีๆหรือเรื่องราวตลกหรือเรื่องราวอะไรที่ดีเนี่ยใส่กับตัวเรา
อืม
ค่ะ
เช่นเดียวกับที่เราพยายามหาอาหารดีๆกินนะเพราะฉะนั้นเหมือนกันนะเราก็ต้องหาคำพูดของคนพูดดีๆหรือความคิดของคนดีๆเนี่ยป้อนใส่สมองอยู่
อืม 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 ครับ
เข้าละอืม
เรื่อยๆแล้วสมองเราถึงจะมีอาหารสมองที่ดีเช่นเดียวกันเพราะบางคนเนี่ยมัวแต่นึกถึงอาหารปากอย่างเดียวลืมนึกถึงอาหารสมองอาหารตาอาหารหูที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของเรา
ครับ อืม กระเซ้าเย้าแหย่คุยเล่นกับเพื่อนฝูงก็รีแลกซ์ได้อย่างหนึ่ง
ใช่ถูกต้องนะ
อ่าฮะ
บทบาทของสปาหรือของการนวดบำบัดพวกนี้ก็จะช่วยในการผ่อนคลาย
คลาย
ผ่อนคลายในส่วน
อ่าฮะ
นี่แหละนี่ก็เป็นเรื่องอันหนึ่ง
นี้
ครับ
เหมือนกันนะครับหรือการออกกำลังกายบางชนิดก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายแล้วก็ฝึกสมาธิยกตัวอย่างเช่นโยคะ
อืม โอ้อันนี้ดีแม่ไปออกทุกเช้า
ไทเก๊ก
อ๋อไทยกิ๊กไม่ได้ออก
ชี่กงอะไรพวกนี้
อาจี้กงน้องเก๋ออก
ที่ก็
การออกกำลังกายพวกนี้จะเป็นการออกกำลังกายที่ผ่อนคลายบำบัดไม่หนักหักโหมเกินไป
ครับ
แล้วก็ boost ฮอร์โมนที่ดีด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นพวกนี้นะครับมันเป็นกลยุทธ์วิธีหนึ่งในการ ลดความเครียดอย่างง่ายๆนะครับนะถ้าเราทำตรงนี้เต็มที่แล้วไม่รอดนะที่ก็ต้องพึ่งแพทย์ละหรือพึ่งเครื่องมืออื่นละนะซึ่งเครื่องมืออันดับหนึ่งเลยที่ใช้เป็นประจำเลยคือเรื่องของอาหารเสริม
อืม ไม่รอด ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งอาหารเสริมเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเมื่อการสัมมนาคราวที่แล้วพี่ก็ได้พูดถึงเรื่องอาหารเสริมเป็นซีรีส์ยาวเลยนะหลายคนที่พลาดก็ต้องรอปีหน้านะเพราะเราจะจัดประมาณ
อืม
ปีละ4ครั้งแต่ละครั้งจะไม่ซ้ำแต่ว่าโมดูลที่1ผ่านไปแล้วก็เป็นโมดูล2 นะเพราะฉะนั้นบางคนที่สนใจก็มาเริ่มโมดูล2ก็ได้เป็นเรื่องฮอร์โมน
แต่เดี๋ยวจะมีเดือนพฤศจิกา ครับ ฮอร์โมน
อาหารก็จะเปลี่ยนไป
อาหารอะไรเงี้ยแล้วก็3 4แล้วก็ค่อยเริ่ม1
เห็นพี่หมอว่ามี 2 วันใช่ไหมครับคือเสาร์กับอาทิตย์
แล้วก็จะครบวงจร 2วันเต็มๆเลยนะครับนะได้ความรู้เต็มๆแล้วก็ไม่มีง่วงเลยนะครับไม่มีง่วงเลยทุกคนก็จะแบบรู้สึกว่าความรู้เนี่ยฟังง่ายย่อยง่ายเอาไปใช้ได้เลยแล้วก็ตรงตามหลักวิชาการด้วยนะครับนะทีนี้เรื่องของอาหารเสริมเนี่ยเราโดยหลักๆเนี่ยก็คือหลายคนก็จะกินอาหารเสริมสเปะสปะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มเนี่ยมันต้องเริ่มที่
ครับ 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 อืม
basic เลยคือคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันวิตามินเกลือแร่นะ
อืม
งดแป้งงดของมันแล้วก็ทานโปรตีนทานวิตามินทานเกลือแร่นะครับแล้วก็
อืม
ทานน้ำมันที่มีประโยชน์คือพวกกลุ่มโอเมก้า 3 ที่ต้านการอักเสบ
โอเค
ค่ะ
กลุ่ม antioxidant รองลงมาแล้วก็กลุ่มของ พวกสมุนไพรพฤกษเคมี phytonutrient เหล่านี้เป็นต้นนะครับนะในเมืองนอกเนี่ยจริงๆแล้วมีอาหารเสริมเยอะนะครับอย่างที่พี่ซื้อมาทานเองอาจจะมี
อืม
alpha lipoic acid มี astaxanthin นะครับโอ้โหมันเยอะอะ
คือ เอ๊ะ alpha lipoic acid นี่จำได้ว่าอยู่ในตัวของที่เป็น
antioxidant ใช่ไหม คะ
IV detox
ที่พี่ทำเป็น Snow White โปรแกรมนั่นแหละนะครับนะ
เออครับ
astaxanthin resveratrol CoQ10 superoxide dismutase มีสารอาหารเสริมที่ช่วยในการ
เยอะอืม
boost up ร่างกายเราเนี่ยอีกเยอะเลยนะครับนะอีกกลุ่มหนึ่งที่เราจะต้องดูในศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยนะครับไม่ใช่เน้นแค่ สมรรถภาพของร่างกายโดยรวมแต่ที่เขาโฟกัสมากที่สุดคือเรื่องของสุขภาพของลำไส้นะครับเพราะฉะนั้นอาหารเสริมในกลุ่มของลำไส้เนี่ยก็จะมีเรื่องของไฟเบอร์โปรไบโอติกน้ำย่อย
อืม
อืมอืมอืม
กรดอะไรทั้งหลายนะครับอันถัดมานะครับที่ศาสตร์ชะลอวัยทำก็คือเรื่องของสารพิษ
อืม
เรื่องของสารพิษซึ่งพี่เคยนำเสนอไป
อืม
ทยอยเรื่อยๆอยู่แล้ว
ดีท็อกซ์นั่นไม่
ค่ะ
ว่าการล้างสารพิษเนี่ย
เคย อืม
มีเยอะพอพูดถึงดีท็อกหลายคนก็จะนึกแต่ส่วนล้างลำไส้อย่างเดียวอันนั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะการล้างสารพิษเนี่ยมีทั้งการ
อืม ค่ะ
ทานอาหารเพื่อล้างสารพิษเราก็ต้องรู้ว่าทานยังไงนะครับอย่างพี่ก็จะมีโปรแกรม
อืม ค่ะ
Detox Diet 14 วันอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีการล้างทางหลอดเลือดนะ
ครับ
ให้สาร antioxidant ทางหลอดเลือดอย่างเงี้ยเป็นครั้งคราวเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับหรือการล้างโลหะหนักทางหลอดเลือด
ทางหลอดเลือด
ครับ
นะครับการสวนล้างลำไส้เหล่านี้เป็นต้นก็เป็นขบวนการในการล้างสารพิษทั้งหมดนะครับว่าเนี่ย
ค่ะ
คนเรามนุษย์เราเนี่ยเจริญพัฒนาก้าวหน้ามากขึ้น เรามีสารเคมีเกิดขึ้นโดยฝีมือมนุษย์เนี่ยเกือบ 200,000 300,000 กว่าชนิด
ครับ
แล้วในแต่ละปีแต่ละปีก็มีสารเคมีใหม่ๆที่มนุษย์คิดขึ้น
เพิ่มขึ้นมากขึ้น
ปีละ 20,000 กว่าชนิด แล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็มาอยู่ในร่างกายเรา แล้วก็ก่อให้เกิดโรคประหลาดๆซึ่งในอดีตไม่เคยเจอ
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องราวของการล้างสารพิษก็มีบทบาทที่สำคัญในแง่ของศาสตร์ชะลอวัยด้วยเช่นเดียวกันนะครับนะต่อมานี่นะครับ การทานอาหารเนี่ยเขาบอกว่าเวลาในการทานอาหารเนี่ยสำคัญพอๆกันกับอาหารที่เราทานนะเขาบอกว่ามื้อเช้าต้องทานอย่างกับ
สำคัญ อืม พระราชา
breakfast like a king นะมื้อเช้าอย่างกับพระราชา
อะไรคิง
lunch like a citizen มื้อกลางวันทานปานกลางเหมือนประชาชนทั่วไปนะ
ค่ะ
dinner like a beggar มื้อเย็นเหมือนยาจกอดอดอยากอยาก
ครับ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะซึ่งหลายคนเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะ เขาบอกว่า breakfast like a king ใช่ไหม lunch like a citizen dinner like a beggar หลายคนคือbreakfast
ครับ
like a beggar
ครับ
นะมื้อเช้าเป็นยาจกอดอดอยากอยากใช่ไหม
แต่มื้อเย็นนี่คิงเลยนะ
พอไม่ lunch พอมื้อกลางวันก็ไม่ใช่ประชาชนสิเพราะประชาชนไม่พอใช้ไง
เพราะเราหิว
อ่า
นะก็ต้อง lunch like a king ไง
แล้วดินเนอร์
นะพอ dinner like a super king นะคือแบบโอ้โห
เออ แล้ว supper ล่ะฮะ supper รอบดึก
มีรอบดึกอีกใช่ไหม
เออ
นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนเราชีวิตปัจจุบันทำให้เราไม่สามารถทานแบบนั้นได้แล้วเราก็เกิดปัญหาโรคเสื่อมเรื้อรังในระยะยาวโดยที่
ครับ โอ้
เกิดปัญหาขึ้นตามมานะครับนะทีนี้เนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าไลฟ์สไตล์ที่ไม่ดีเนี่ยนะมันก็จะทำให้อนุมูลอิสระเรา
ค่ะ
ไม่ถูกกำจัดมันก็ทำลายเรา
ค่ะ
รวมไปถึงไลฟ์สไตล์แบบนี้ทำให้ฮอร์โมนของเราแปรปรวน
อืม
ฮอร์โมนแห่งความอ่อนเยาว์ซึ่งมันควรจะอยู่ในร่างกายเราได้นานเนี่ยกลับลดลงก่อนวัยอันควร
ครับ
นะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้ พอลดลงแล้วเราอายุมากขึ้นเราสร้างไม่ได้ ก็ต้องมีการให้เสริม ดังนั้นแพทย์ก็จะมาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ การให้ฮอร์โมนเสริมตามธรรมชาติ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นภาวะไทรอยด์ต่ำแฝง ซึ่งพี่ก็เคยนำเสนอไปแล้วนะครับ
ครับ
วัยทองในผู้หญิง ซึ่งส่วนใหญ่จะเริ่มประมาณ 48-52 ปี
ครับ
วัยแพลตินัมในผู้ชายนะก็จะเริ่มประมาณสัก 70-75 ปี
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมครับนะแต่จริงๆแล้วคนบางคนเนี่ยยังไม่ถึงผู้หญิงยังไม่ถึง 50 ผู้ชายยังไม่ถึง 70 ก็ดูแก่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่พวกนี้คือ growth hormone ไทรอยด์ฮอร์โมนแห่งความเครียด ซึ่งฮอร์โมนเหล่านี้เนี่ยเกิดจากไลฟ์สไตล์ของเขาทั้งสิ้นนะครับนะซึ่งเรื่องราวอันนี้นี่นะครับเป็นเรื่องราวที่แพทย์จะต้องเป็นผู้ให้
ครับ อืม
อืม
แต่แพทย์จะต้องให้แล้วนี่นะครับเจ้าตัวจะต้องรู้วิธีปฏิบัติด้วย
อืมความ
คือฮอร์โมนมันไม่เหมือนยาไงนะครับไม่ใช่ว่าเอาไปกินปุ๊บแล้วก็เธอจะทำยังไงก็ได้เธอกินยาให้ตรงตามเวลาแล้วกันแล้วมันก็ได้ผลไม่ได้ผล
แค่นั้นพออืมอืม
นะเมื่อได้ฮอร์โมนไปแล้ว เจ้าตัวจะต้องปฏิบัติตัวด้วยว่าเฮ้ยถ้าฉันได้ฮอร์โมนแบบนี้ ฉันต้องดูแลตัวเองแบบนี้แบบนี้แบบนี้ต้องกินอาหารแบบนี้ต้องนอนแบบนี้ต้อง บำบัดความเครียดแบบนี้นะไม่งั้นแล้วเนี่ยฮอร์โมนที่ให้ไปกลับไม่เกิดประโยชน์นะครับนะนี่คือเรื่องราวในโมดูลที่ 2ที่พี่จะเล่าให้ฟังว่าศาสตร์ของการชะลอวัยเนี่ยในเรื่องของฮอร์โมนเนี่ยฮอร์โมนมันคืออะไรมันทำงานยังไงมันส่งผลยังไง
ครับ
ถ้าต่ำแล้วจะเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมเราถึงต่ำ
อืม
สุขอนามัยอะไรที่มันทำให้ต่ำ
ทำให้
อืม
แน่นอนถ้าสุขอนามัยเหล่านี้ทำให้มันต่ำแล้วสุขอนามัยอะไรที่ทำให้มันสูง
แบบไหนที่ทำให้
แล้วทำให้มัน
อืม
balance นะ
ค่ะ
อืม
กินยังไงนอนยังไงออกกำลังกายยังไงบำบัดความเครียดยังไง ร่างกายของเราเป็นแบบเราเป็นอย่างเงี้ยเราเป็นฮอร์โมนตัวไหนต่ำลักษณะคนแบบอย่างเงี้ยฮอร์โมนตัวนี้น่าจะต่ำนะ
อืม
ค่ะ
อืม
รู้ได้ยังไงไปปรึกษาแพทย์แพทย์อาจจะตรวจเสร็จถ้าต่ำปุ๊บเราก็ต้องปฏิบัติตัวเอง
ครับ
ถ้าไม่ไหวก็ต้องให้ฮอร์โมนเสริมนะให้ฮอร์โมนเสริมก็ต้องรู้ว่าตัวเองจะปฏิบัติตัวยังไง เรื่องราวเหล่านี้จะเป็นเรื่องราวใน
ฤดูที่สอง
ศาสตร์ชะลอวัยภาคประชาชนโมดูลที่2นะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเราก็จะเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับนะ
ครับ
นี่ก็คือแพทย์เข้ามามีบทบาทนะครับนอกจากนี้ยังมีเครื่องไม้เครื่องมืออื่นๆอีกนะครับนะแพทย์เนี่ยในศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยจะมีการตรวจ
อืม อืม
การทำงานของร่างกาย ซึ่งเป็นการตรวจที่ละเอียดกว่า
ครับ
การตรวจของแพทย์แผนปัจจุบันนะครับยกตัวอย่างเช่น
อืม
มีการตรวจหาระดับสารอาหารในเลือด วิตามินเกลือแร่
อืม
สาร antioxidant กับสารการอักเสบ ภาวะการอักเสบของร่างกายอะไรทั้งหลายเหล่านี้แล้วก็เอามาจัดเป็นอาหารเสริมเฉพาะบุคคลนะครับ มีการตรวจคัดกรองมะเร็ง มีการตรวจเรื่องราวของภาวะปัจจัยเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหัวใจ ซึ่งไม่ใช่แค่คอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ธรรมดา
อืม
แต่ว่าดูภาวะการอักเสบของหลอดเลือดอะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งการตรวจพวกนี้เนี่ยไม่ใช่การตรวจทั่วไปนะครับ แล้วก็ต้องเป็นการตรวจเฉพาะนะครับนะ
อืม
การตรวจระดับสารสื่อประสาท การตรวจภาวะลำไส้รั่ว การตรวจภาวะแพ้อาหารแฝง การตรวจสารโลหะหนักในร่างกาย
อืม
การตรวจการทำงานของตับในการล้างสารพิษ ในการขจัดสารพิษการตรวจยีน
อืม
การตรวจพันธุกรรม เพื่อที่จะมาใช้ป้องกันตัวเอง มันมีขบวนการตรวจอะไรมากมายที่เราจะเอามาปรับกับตัวเราเพื่อจะเป็น guideline ในการ
ปฏิบัติตัว
ใช่ในการวางแผนว่าเฮ้ย เรามีลักษณะแบบนี้เนี่ยเราควรจะ boost up ตัวเองแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ซึ่งเป็นการดูแลเฉพาะบุคคล
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วให้ร่างกายของเรามีสมรรถภาพของร่างกายที่สูงที่สุด
อืม
ทำให้เรามีโอกาสเสื่อมเหี่ยวแก่น้อยที่สุดนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับนอกจากนี้บางทีก็ยังมีศาสตร์อื่นๆอย่างเช่น
ครับ
energy medicine พลังงานศาสตร์
อืม
การฝังเข็ม homeopathy stem cell growth factor โอ้โหอีกเยอะแยะ
อืมโห โอ้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจทุกเรื่องราวเลย
ใช่ แต่ว่า main หลักของศาสตร์ชะลอวัยอยู่ที่เจ้าตัวเนี่ย
ครับ
80%นะอีก 20%ตรงนี้เป็นตัวที่เข้ามาช่วยเสริมนะ
ครับ
ซึ่งไม่ใช่ว่ามาพึ่งตรงนี้แล้ว 80%ฉันไม่ทำไม่เกิดประโยชน์นะครับ
ไม่ได้
อย่างไรก็ตามไอ้ 80%ตรงนั้นยังคงสำคัญอยู่ แต่ให้ ท่านผู้ชมได้มองภาพออกว่าเออชะลอวัยเขาทำกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้จะให้คำแนะนำกับท่านได้
ครับผมพี่หมอครับมีคำถามจากใน
นะ
Facebook นะครับคือเนื่องจากตอนนี้เนี่ยผู้ชมทางบ้านหลายท่านได้เข้าไปเยี่ยมชมใน Facebook ของ smartclinic.net นะครับแล้วก็ได้มีเรื่องราวสอบถามมาเยอะนะครับเริ่มตั้งแต่ส่วนของวิตามินซีเนี่ยควรทานวันละกี่พันมิลลิกรัม
ครับ
อืม
วิตามินซีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ส่วนตัวพี่เองที่ทาน 250 เองนะมันต้องทาน
ครับ
น้อยๆแต่ถี่ๆนะเพราะ
ที่
อืม
ทานเยอะเกินไปก็ไม่เกิดประโยชน์แล้วบางทีมันทำร้ายตัวเราด้วย
ครับ ครับ
สิ่งที่สำคัญไม่ใช่วิตามินซีกี่มิลลิกรัมตัว ที่ช่วย protect ไม่ให้วิตามินซีเกิดปัญหาวิตามินซีก็เกิดปัญหานะ ก็คือพวก phytonutrient กลุ่ม bioflavonoid ต้องมีปริมาณสูง มันจะทำให้วิตามินซีดูเป็นธรรมชาติเหมือนบริโภคจากสารอาหารมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับ
เปอร์เซ็นต์ตรงนั้นเนี่ยต้องสูงที่สุดนะครับ
อ๋อ
ไม่ได้สำคัญว่าวิตามินซีเท่าไหร่ ถึงจะดีนะครับนะโอเค
อ๋อ อ๋อได้ฟังแล้วนะครับแล้วก็มีอีกเรื่องนะครับอีกข้อความหนึ่งถามว่าอายุประมาณ46แล้วทำไมผิวถึงได้แห้งเหลือเกินแล้วก็ที่ผิวที่หน้าเนี่ยนะครับริ้วรอยก็เกิดไวกว่าปกติ
นะครับ
อืมเป็นเพราะอะไรอย่างเงี้ย
โอเค เดี๋ยวช่วงหน้าดีไหม
จริงป่ะ
อืม
วันนี้เราเป็นเรื่องชะลอวัยทั้งหลาย
นั่นนั่นแหละสืบเนื่องช่วงหน้า
ช่วงหน้าน้องเป้เขาจะมี Make Over Look Younger
เอาล่ะ
ทำยังไงให้คุณดูเด็กและดูอ่อนเยาว์
เอาละครับผู้ชมทางบ้านครับช่วงนี้เราไปเบรกก่อนแล้วช่วงหน้านะครับเรากลับมาพบกับช่วง Smart Makeover ดีไซน์ให้คุณดูดีได้ในแบบฉบับที่คุณควรจะเป็นนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ